แล้วทำไมถึงมาเลือกมาเรียนชุมนุมนี้
อ๋ออยากเป็นเชฟครับ MasterChef อะครับ
ปกติเป็นคนชอบทำอาหารปะ
เออก็ชอบนะครับก็ทำได้
ทำอะไรเป็นบ้าง
อ๋อทำไข่เจียวนะครับขยันขยันก็มาม่าครับ
มา <laughs> ครูว่าเธอไม่ต้องทำก็ได้มั้ง <laughs> ไข่ลวกจากเด็กม สี่ นะครับ เค็มครับ อันนี้เป็นวิชาชุมนุม
วิชาชุมนุมค่ะมสี่ค่ะ
โอเคครับเราจะมาดู เด็กม สี่ นะครับว่าจะมีความสามารถเรื่องของการทำไข่ต้มเปล่า สองสาวทำอะไรครับ เฮ้ยคุยกับครูหน่อยดิ สองสาวทำอะไรอยู่จ๊ะ อะไรนี่ไม่คุยด้วยเหรอแล้วนี่เราสองคนที่เราทำอะไรกัน ต้มไข่วันนี้เอาไข่มากี่ฟอง คนละฟองแล้วนักเรียนชายล่ะ เอาไข่มากี่ฟอง <laughs> ไม่รับมุกครูเลย <laughs> มาดูทางนี้กันบ้างอันนี้ต้มไข่เสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้ทำไข่อะไรครับ
ไข่ลวกค่ะ
ไข่ ไข่ลวกอ่ะเราจะมาดูว่านักเรียนจะมีความสามารถแค่ไหน
เฮ้ยครู
อ่าดู
นี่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 
อ่านี่ได้แล้วไข่ลวกอันนี้มันไม่สุกนะเนี่ยไข่ลวกอ๋อไข่ลวก
ก็ไข่ลวก
อันนี้ผ่านไหมไหมครับคุณครู
เอ่อเป็นแค่สองนาทีค่ะ เป็นไข่ลวกค่ะ
อ๋อไข่ลวกอันนี้เราเป็นคุณครูฝึกสอนแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อ
ชื่อหาไทยพัฒน์ค่ะ
มหาวิทยาลัย
เอ่อราชมงคลกรุงเทพค่ะ
เป็นไงบ้างเด็กเตรียมพัฒน์
เอ่อเก่งค่ะ
เก่งอันนี้อันนี้อันนี้แบบยอนักเรียนวะเนี่ย <laughs> อันนี้ไข่ลวกนี่ถือว่าผ่านเนาะอันนี้นื้อของหนูดิ หรือว่าหม้อเดียวกัน
หม้อเดียวกันค่ะ อันนี้สองนาทีหมดเลย อาจารย์จะต้องไปดูหม้อสี่นาทีหกนาทีค่ะ
อ๋อ
มันจะต่างกันค่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวใส่พริกไทยใส่ซอสก็กินได้ละไหนอันนี้ขอทานหน่อยได้ไหม อันนี้นักเรียนมาเลือกชุมนุมใช่ไหมตั้งใจมาเลยนะหรือว่าไง
อุ้ยหนูใส่เยอะมากเลย
ไม่เป็นไรตั้งใจมาไหมหรือว่าไง
ตั้งใจเลยค่ะ
ตั้งใจมาเลยอืมอ่ะเดี๋ยวคุณจะชิม เอาถ่ายคุณหน่อยถ้าจอดับจับตรงนี้นะใส่หน้าจอ นี่นะฮะไข่ลวกจากเด็กม สี่ นะครับวิชาชุมนุมอะไรนะ เชฟจูเนียร์โอ้โห นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกัน วิธีการกินไข่ลวกไม่ตักกินนะเขาจะยกกินแบบทีเดียวเลยใช่ไหม ดูนี่นะฮะ ร้อนไหมเนี่ยไม่ร้อน เค็มครับเปล่าอร่อยอร่อยอร่อยขอบคุณมากโอเคครับขอบคุณมาก มีอะไรอยากจะฝากเพื่อนๆไหมที่ดูรายการนี้
ก็ กดไลค์กดแชร์ถูกว่าล่ะ
โอเคถูกต้องแล้ววิชานี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกค่ะ
สนุกอืมอันนี้เพิ่งได้ลงมือทำอาหารเนาะเพราะว่าเราติดในช่วงของโควิด แล้วก็เปิดเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มาทำอาหารวันแรกเลย ช่วยครูพูดหน่อยสิพวกเธอ เด็กเด็กๆกำลังตื่นกล้องอยู่นะฮะอันนี้ครูเตรียมตัวทำอะไรเอ่ย
เตรียมเอ่อทำเมนูที่ทำจากไข่ต้มค่ะ
อ๋อโอเค อันนี้ไข่อะไรครับเนี่ย
ไข่ต้มครับ
ไข่ต้ม
สิบห้านาที
วันนี้เอาไข่มากี่ฟอง
คนละฟอง
ไข่มาคนละฟอง
คนละฟองครัวผู้ชายมาสามฟองนะ
โอ้ยตาย
<laughs> เป็นไงบ้างมาเลือกวิชานี้
อยากอยากเป็น MasterChef ค่ะ
มาสเตอร์เชฟซีซั่นไหนดีอะ
อยากอยากได้ถ้วย all all season
อันนี้อันนี้หนูฝันหรือว่าเอาเอาความ <laughs> ปกติชอบทำกับข้าวไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ทำเลยโอเค กี่นาทีแล้วเนี่ย
กี่นาทีแล้ว
เทคนิคของการต้มไข่ต้มคืออะไร
คนให้ไข่แดงอยู่ตรงกลาง
อืมทำยังไงทำไมเธอถึงเลือกเรียนวิชาเชฟจูเนียร์
ผมอยากเป็น MasterChef ครับ ผมทำถูก MasterChef
ทุกคนอยากเป็นมาสเตอร์เชฟหมด <laughs> นี่นะฮะไข่ไข่น้ำของเรา
ไข่ต้ม
เอาไข่ต้มไข่ต้มทำไมมีไข่อย่างนี้ล่ะ
มันแตกครับผมนี่ข้อผิดพลาดผมอยากให้ให้เพื่อนๆเห็นไงว่าผิดพลาดทำไง
แต่ อันนี้แก้ตัวใช่ไหม
ใช่
<laughs> เป็นไงบ้างแป้ง หนูชอบคนไข่หรือหนูชอบจับไข่
ไม่ชอบทั้งสอง
เธอคิดอะไรกันเนี่ย อันนี้เป็นไข่ ยางมะตูม ผ่าแล้วเป็นไง อันนี้ถือว่าผ่านไหมครับเนี่ย อันนี้ถือว่าผ่านไหม
ผ่านค่ะ
ผ่านเอาเหรอจัด นี่เราได้ไข่แล้วอันนี้ไข่อะไรเนี่ย
ไข่ดาวครับ
ไข่ดาวเหรอ
ไม่กูว่าไข่ดาว
เอาไม่ได้ไข่เค็มไหม
เฮ้ย
อันนี้กลุ่มกลุ่มของพวกเราอะ
ใช่ครับ อันนี้กลุ่มผมเองครับ
กลุ่มเป็นไงบ้างผลงานของเราวันนี้
ดีเลยครับ อันนี้เยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมแล้วใช่ไหม
เยี่ยม
ความความยากของไข่ยางมะตูมคืออะไร
ก็ถ้ามันสุกเกินมันก็เป็นไข่สุกอะครับ มันก็ไม่ใช่ยำมะตูมอะครับ
อือ เหรอแล้วแล้วทำไมถึงมาเลือกมาเรียนชุมนุมนี้
อ๋ออยากเป็นเชฟครับ MasterChef อะครับ
มาสเตอร์เชฟอีกแล้วทำไมทุกคนอยากเป็นมาสเตอร์เชฟครูหวังว่าเด็กชุมนุมนี้จะได้เห็นในรายการทีวีนะฮะ
ได้เห็นแน่นอนครับ
ปกติเป็นคนชอบทำอาหารปะ
เออก็ชอบนะครับ ก็ทำได้
ทำอะไรเป็นบ้าง
อ๋อทำไข่เจียวนะครับ
ไข่เจียวแล้วอะไรทำอะไรอีก
ขยันขยันก็มาม่าครับ
มา <laughs> ครูว่าเธอไม่ต้องทำก็ได้มั้ง <laughs> นี่
อืม
อันนี้ทำไว้สำหรับให้เด็กๆราดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าให้เด็กๆทำคือเวลาไม่พอ
ไม่พอ
เพราะว่าเรามีเวลาแค่ห้าสิบนาที เดี๋ยวเราจะได้มาชิมกัน เดี๋ยวผมไปขอตรงนู้นก่อน อ่าเดี๋ยวตักราดเลยมานี่ตักราดเลยใช่ไหม เป็นไงบ้างทำเมนูวันนี้
ชิล
ชิลยังไง
มันแค่ต้มไข่เอง
เหรอแค่ไข่เองคิดว่ามันยากไหม
มันไม่ง่ายไม่ยาก
อืมเอาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราถือกล้องครูก่อนถ้ากล้องดับก็เจาะตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวเรามาชิมกัน ว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่ครู คิดว่าอร่อยแหละคิดว่าอร่อยไหม
อร่อย
นี่ครูชอบกินน้ำเยอะๆอ่า นี่นะฮะ ไข่ยางมะตูมยำไข่ยางมะตูมนะฮะ อือหือ อร่อยมาก ไหนสองคนชิมได้เป็นไง ปึ๊บโอ้ยกินเต็มใหญ่ๆก็ได้ ปึ๊บ ยิ้มนี่คืออะไรไม่มีรสชาติ คืออะไร น้ำยำครูทำอร่อยใช่ไหม <laughs> ส่วนไข่ต้มอร่อยไหม <laughs> เป็นไงบ้างครับนักเรียนรสชาติไข่
รสชาติเหมือนไข่ครับ
เหมือนไข่ปกติ แล้วยำล่ะ
เหมือนยำครับ
เหมือนยำปกติ
อืม
ถือว่าเป็นไงรสชาติ
เหมือนยำไข่ครับ
นี่ดูดูกลุ่มนี้กันบ้าง
เป็นอะไรวะที่ให้เดินไม่ตั้งเยอะตั้งแยะชนกูเนี่ย
อาชิมหน่อยชิมหน่อยชิมเลยชิมเลย กินเลยกินเลย
กินดิ
อ่ะอ้ำเป็นไงครับก็เหมือนไข่ต้มใช่ไหม
โอ้ดีเลิศประเสริฐศรีไงเนี่ย
เนี่ย เธอไม่รู้จักช่องดีรับประเสริฐศรีเหรอ ตายแล้วหนึ่งสมัยนี้เขาเปลี่ยนจากช่อง เอ พี Channel เป็นดีเลิศประเสริฐศรีไง ใช่ไหมรู้จัก เอ พี Channel ป่ะ รู้จัก เอ พี Channel ไหม ทำไมถึงรู้จัก เอ พี Channel
ว่าตอนเข้ามหนึ่งมาใหม่ๆไงแล้วมันก็แบบเขาก็โปรโมทกันอ่ะหนูก็เลยเข้าไปส่องส่องนิดนึง
เขาเปลี่ยนเป็นดีเลิศประเสริฐศรีแล้ว โอเคในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มาดูกันเลยกันสองของวิชาชุมนุม เฮ้ยนี่ครูพูดก่อน ก็มาดูการเรียนการสอนของวิชาชุมนุมวิชาเชฟจูเนียร์นะครับ ของอาจารย์
จิราพรค่ะ
จิราพรนะครับ หรือพี่ฝนของผมเองนะครับ ก็ในสัปดาห์หน้าเด็กๆจะทำอะไรต้องติดตามกัน ก็ในคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
โอ้ดูซิเห็นไหม
อะไรเหรอ
มือมีด
<laughs>